เป็นเรื่องยากมากที่จะสอนคนให้เข้าใจธรรมะ เพราะมนุษย์เมื่ออายุต่ำกว่าร้อยลงมาร้อยลงมาเนี่ยอายุต่ำเพราะ อธรรม เมื่อใดอธรรมกำเริบในจิตมนุษย์มากอายุมนุษย์จะลดลงลดลง อาธรรมสามประการ หนึ่งอธรรมราครัตตา มนุษย์ในโลกมีความกำหนัดกล้าในกาม มากชู้หลายผัวหลายเมีย สัมเพทังโรโกคมิสติ มนุษย์ในโลกจะเสพสมกันมั่วจนไม่รู้จัก มารดาบิดาลูกชายลูกสาว พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาว จะเสพสมกันมั่วฆ่ากันเพราะเรื่องกาม แม่ฆ่าลูกได้ในท้อง ซึ่งสัตว์ยังไม่สามารถฆ่าลูกตนเองได้ ออกมากี่ตัวมันเลี้ยง แต่มนุษย์ฆ่าได้แม้แต่ในท้องนั้นคือความตกต่ำที่สุดเกิดมาจากผลแห่งความเมา มะทะกามังเมากาม คนชั่วก็กำลังมีอำนาจกำลังมีอิทธิพลกำลังดื้อดูดดึงคนชั่วไปรวมตัวกัน ส่วนคุณงามความดีที่ยังพอมีอยู่ก็ถ่วงดุล จึงดูดดึงกันดีจะดูดดีไปหากัน อย่างพวกเรามากันในวันนี้ ไม่มีใครบังคับให้มา ตั้งใจกันมาถูกดูดถูกดึงเข้าหากันเองโดยระบบแห่งศีลแห่งธรรม